ช่องคลอดติดเชื้อราอาการมันมากกว่าการคันนะคะ เพราะว่าเวลาที่มีการติดเชื้อราในช่องคลอดเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องช่องคลอดอักเสบค่ะ แล้วก็จะมีตกขาวปริมาณมากออกมาจากตัวเชื้อราเนาะ นอกจากอาการที่มีตกขาวเยอะผิดปกติแล้วเนี่ย ก็จะมีอาการคันและคายเคืองทั้งในช่องคลอดแล้วก็ผิวภายนอกด้วย นอกจากนั้นเนี่ยในบางคนที่เป็นมากๆนะ ก็จะพบได้ว่าบริเวณน้องสาวเนี่ยมีอาการบวมเป่งนะคะนะ พอบวมมากๆเนี่ยก็จะทำให้ท่อปัสสาวะบวม ในบางคนก็จะมีปัญหาเรื่องของการปัสสาวะขัดนะคะ ปัสสาวะแล้วมันแสบและคายเคืองด้วย หรือในบางกรณีเนี่ยที่มันเป็นมากๆเนี่ยก็จะส่งผลต่อการเกิดการระคายเคืองเวลามีกิจกรรมพสพนะ รวมถึงทำให้เจ็บเวลามีพสพด้วย ก็จะรู้สึกว่าไม่ happy ไม่ enjoy ในการมีนะคะ ถึงแม้บางครั้งเนี่ยการติดเชื้อราในช่องคลอดเนี่ยจะไม่ได้นำมาด้วยเรื่องอาการตกขาวเยอะผิดปกตินะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็เป็นเชื้อราชนิดที่แบบไม่ได้มีตกขาวข้างในเยอะ แต่จะมีอาการคัน อาการบวม อาการปัสสาวะขัดหรือเจ็บ อาการเหล่านี้เนี่ยหลังจากการตรวจแล้วเนี่ยแพทย์ก็จะยังวินิจฉัยได้ว่ามีการติดเชื้อราอยู่นะคะ การติดเชื้อราไม่ได้แปลว่าจะต้องมีตกขาวเยอะเป็นก้อนเสมอไป เพราะฉะนั้นหากมีอาการคัน บวม เจ็บ แสบ และคายเคืองนะคะ เวลามีพสพนะ แนะนำว่าพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุค่ะ บางทีอาจจะมีน้องเชื้อราซ่อนอยู่ปริมาณมากในช่องคลอดนะคะ